เหรอคะ
ขอเสียงดังหน่อยฮะ
แล้วอีกอย่างเนี่ยฟ้าก็ไม่ได้มีใบขับขี่ด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าขับไปชนขึ้นมาจะว่าไงล่ะคะ
รถเนี่ยพี่รักมาก แต่พี่ รักฟ้ามากกว่า
โอเคนะก็
โอเค
พี่อนุญาตให้ขับชนได้ แต่อย่าเยอะนะ
<laughs> โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟ้าไปเอากระเป๋าแล้วไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อน จะไปชุดนี้เหรอ เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่ามั้ง
ทำไมอะคะฟ้าก็จะแค่ไปดูหนังเองอะเพื่อนฟ้าเขาก็แต่งอย่างนี้กันทั้งนั้น
ขาสั้นอย่างนี้เนี่ยนะ ทุเรศว่ะ คบแต่เพื่อนเร็วๆถึงได้เป็นแบบนี้ไง
อ้าวทำไมมันขึ้นง่ายอย่างนั้นวะ
อะไร แค่นี้ทำไมต้องด่ากันด้วย
เออ
เราด่าฟ้าไม่พอยังด่าเพื่อนฟ้าอีกนี่ไม่ให้
เออ
เออ
เป็นบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย
เออ
ก็เป็นแฟนมึงไง หน่อยบอกกูว่าจะขับรถไปรับเพื่อนดูหนังออกไปแลดมากกว่ามั้ง แต่งตัวอย่างกับกะหรี่
ปล่อยงั้นฟ้าไม่เอารถของพี่แล้ว
เออ
อย่ามาให้ฟ้าเห็นหน้าอีกนะจะไปไหนก็ไปเลย
เออ
ฮะ
ดึงอีกเหรอ
มึงกล้าหนีกูเหรอ
อ่ะ
กล้าหนีกูเหรอ
เอ้ย
มึงกล้าหนีกูได้ไงฮะ
ไปนะ
มึงกล้ามากเลย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย มึงถีบกูด้วยเหรอฮะอีฟ้านั่งนี่มานี่เลยฟ้า กล้าตบกูได้ไงฮะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่
กูบอกให้เปลี่ยนกางเกงไม่เปลี่ยนให้กู
บอยมึงติดกางเกงไง
แต่ว่าพิธีรักรถมากไม่ใช่เหรอคะ
เห็นกราฟการสวิง